สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MI003 EP นี้จะเป็น EP ที่ 11 เราจะมาดูวิธีการถักตะข่ายด้วยไหมสีขาวค่ะ การถักตะข่ายคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่ 4 แล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นแขนนะคะ เวลาเราถักเข้ากับมุมที่เป็นเส้นตรงแบบนี้นะ ให้เราถักแนวนี้ออกมาก่อนแล้วจะถักได้ง่าย จะสาธิตวิธีการถักตรงนี้ให้ดูค่ะ ตรงคอเสื้อ เวลาเราถักจะเหมือนกับการถักแขนเสื้อแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ ไหมที่เราใช้ตรงนี้นะคะ จะเป็นซัมเมอร์เส้นขนาดเบอร์ 16 หัวเข็มที่ใช้ 1 มิลค่ะ ถ้าเราจะเริ่มงานตรงที่เป็นคอเสื้อตรงนี้นะ ต่อไหมเข้าไปก่อน วิธีต่อ เหลือปลายไหมไว้แบบนี้ เอาหัวเข็มนำค่ะ แทงลงไปที่ช่อง ดึงไหมตัวนี้เข้ามา พอดึงออกมาเสร็จแล้วมันจะเป็นห่วงแบบนี้นะ ดันหัวเข็มยาว เส้นสั้นกับเส้นยาวค่ะ เอาเส้นสั้นเข้ามา พอเอาเส้นสั้นเข้ามาเสร็จแล้วนะ ดึง ผูกธรรมดา ผูกแน่นๆเลยค่ะ เส้นนี้วิธีเก็บมีอยู่2อย่าง ใช้เข็มหรือใช้ เราจะใช้เข็มตัวนี้ หรือจะใช้เข็มโครเชต์ก็ได้นะคะ ในการเก็บเศษ ปล่อยปลายลงมาเลย เราจะเริ่มถักให้เป็นแนวเส้นยาวออกมาแบบนี้ก่อน เอาหัวเข็มแทงลงไปที่เดิมค่ะ ดึงห่วงเข้ามา ให้มันขยับน้อยที่สุดนะคะ เราก็เอาเข็มหมุดยึด ถ้าลายที่เราถักอยู่เป็นพอหนึ่งคอ เราก็ใช้โซ่3วิธีดูว่ามันจะโยงไปทางไหนเราก็ทาบ ด้านหนึ่งนะคะ 2 3 4 ด้านที่2ตอนนี้โซ่6แล้วนะคะ ด้านที่3โซ่3แทน1ด้าน พอเราได้เป็นเส้นตรงออกมา เข็มหมุดวางอยู่ใกล้ๆ เอาหมุดยึด ยึดที่โซ่3แล้วเวลาเราจะโยงนะคะ ให้มันเหลือเป็นโซ่6เราจะโยงง่าย จุดที่เราจะลงเราจะลงตรงนี้ เราไม่แทงจากด้านล่างมานะคะ แทงอย่างนี้ได้เลย ถ้าสีเดียวกันแทงแบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นสีต่างคุณต้องแทงแบบนี้ เพราะว่าเราถักย้อนนะ ดึง แล้วเราก็รวบ อันต่อไปมันจะโยงขึ้นมาที่โมทีฟสีแดงนี่ค่ะ ถักด้านเดียวกัน อันนี้เป็นด้านที่หนึ่งนะต่อไปด้านที่สอง เราก็ถักโซ่สาม ย้อนกลับไปดูอันเก่า ใส่หมุดตัวนี้ โยงต่อไปยึดนะ ยึดกับโมทีฟวิธีไม่ให้โมทีฟเคลื่อน เหลือห่วงตัวนี้ไว้เอามือจับ เอาเข็มโครเชต์นำ แทงนำไปที่ชิ้นงาน แล้วเราก็ดึง ผ่านออกมา พอผ่านมาเสร็จเราลูดตัวนี้ค่ะ ลูดแล้วเราก็ล็อก ถ้าเราถักแน่นถักตึงนะคะ ตะข่ายมันจะรั้ง ถักแรงมือพอดีพอดี ต่อไปเราจะลงตรงนี้นะ พันหัวเข็มค่ะ เมื่อกี้จบเป็นการถัก X ต่อไปจะจบโดยการที่ถักเป็น พอหนึ่งคอ แทงย้อน ดึงขึ้นมาค่ะ รวบสองแล้วรวบ อีกครั้งหนึ่ง โยงนะคะต่อไปยึด ดึงห่วงยาวออกมาก่อน เอาหัวเข็มนำ ดึงเข้ามา พอดึงเสร็จแล้วเส้นนี้ดึงได้ค่ะ โซ่สาม ก่อนเราจะถักเราลองเอางานเราทาบลงมาเราจะเห็นช่วงจังหวะ จบด้วยพอหนึ่งคอ ชายเสื้อก็ถักแบบนี้นะคะแขนเสื้อก็ถักแบบนี้ค่ะตรงที่เป็น แนวเส้นที่เราวางลงไป เพื่อให้มันเป็นลายที่ สำหรับจะถักแถวต่อ ถ้าเราถัก ไล่มาแบบนี้แล้วมาจบที่คอจะยากกว่านะแต่ถ้าเราถักอย่างเงี้ยไล่ลงไปจะง่าย ตัวแม่แบบเราขยับได้นะคะ ต่อไปลงตรงนี้ยึด เวลาสะกิดตรงนี้นะอย่าให้มันออกไปโชว์ด้านที่เป็นด้านโชว์งานให้สะกิดเฉพาะตรงที่เป็นด้านหลังค่ะ ตะข่ายเป็นการถัก background งานมันจะถูกซ่อนอยู่ข้างหลัง motif โซ่3เข็มหมุดจะช่วยทำให้งานเราไม่ขยับ เนี่ยรวบสองรวบสอง ไป ตรงนี้ก็ได้เป็นด้านที่หนึ่งนะคะต่อไปเป็นด้านที่สอง โซ่สามค่ะ 4 5แล้วก็6ยึดตรงนี้ แล้วให้เหลือเป็นโซ่หกในการโยง พอโยงเสร็จมันจะลงตรงนี้ค่ะ เป็นการถักคอหนึ่งคอแบบคว่ำมือนะคะ ถ้ามันดิ้นอย่างเงี้ย ดูนะ ถ้าเส้นมันดิ้นถ้าเรารวบยากเราก็ใช้เข็มหมุดช่วย พอมันขึ้นมาอย่างนี้เสร็จรวบสองอย่างเงี้ยนะมันดิ้นนะ เข็มหมุดช่วยได้ มันจะตึงให้งานไม่ขยับแล้วเราก็รวบอันที่เหลือ เนี่ย แล้วเราก็ขึ้นโซ่สามไว้ก่อน นี่ก็จะเป็นมุม มันเป็นหกเหลี่ยมถูกตัดนะคะตัดเหลือสี่มุม ต่อไปค่ะ เราจะยึดตรงนี้ก็ได้หรือจะยึดตรงนี้ไว้ก็ได้นะคะ เอาที่เราสามารถรวบไหมได้ถนัดมือเรา ตรงนี้ ป้อนไหมแบบนี้ ย้อนขึ้นมา การถักหัวเข็มแบบแทงลงนะคะ จะถักได้ง่ายกว่าแทงขึ้นแทงขึ้นก็คือเกี่ยวข้างบนอย่างเงี้ย3ตรงนี้เป็นมุมแหลม ฝั่งทางนี้ที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถถอดหมุดมาใช้ได้ 4 5 แล้วก็ 6 วิธีถักตะข่ายนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ 4 สำหรับเสื้อ Irish Crochet MI003 ตั้งแต่ตรงเริ่มต้นนะคะ ตะข่าย 1 ตะข่าย 2 ตะข่าย 3 ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ รหัสคลิปของเสื้อตัวนี้คือ MI003 นะ ข้อมูลทั้งหมดจะเขียนไว้ที่เว็บไซต์ค่ะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ถ้าคุณดูคลิปนี้ผ่านมือถือ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอค่ะ ที่อยู่ตรงใต้คลิป YouTube ตรงนี้ พอคุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอนะ รายละเอียดมันจะโชว์ออกมา เราก็สามารถตามลิงก์ไปดูได้ วิธียึดงานอีกวิธีหนึ่ง อันนี้กรณีที่แรงมือเราได้นะคะ และมั่นใจว่าไม่ล้างนะ แทงแบบนี้ แทงนะ ดึง ดึงอย่างนี้ถ้าไม่ต้องการให้โมทีฟมันล้าง เอานิ้วโป้งกดไว้ ดึงออกมาเฉพาะโซ่ที่เราถัก แล้วรวบ ถ้าเรารวบแล้วตรงนี้มันเป็นช่อง วิธีทำให้ช่องหาย ย้อน รวบ มันจะเป็นการปิดช่องโหว่ตรงที่เราไปแทง แล้วเราก็ถักเป็นโซ่ 3 อยู่ที่แรงมือเรานะคะ ตรงนี้ลองได้ เสื้อตัวนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 13 คลิปค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 11 คลิปต่อไปนะคะ เราจะปลดแบบ ตอนนี้เราก็ถักตะข่ายของเราต่อ จะเล่นสีหรือไม่เล่นสีก็ได้นะคะสำหรับการถักตะข่าย อันนี้แล้วแต่เราชอบ แต่ของต้นแบบจะเล่นทั้งหมด 3 สีค่ะ จะเล่นสีแดงเข้ม แดงออกส้ม และจบมุมนี้โดยการที่ใช้สีขาวเล่นค่ะแทงสะกิดขึ้นมาแค่เส้นเดียว ดึง ดึงออกมา และดึงเส้นนี้ มันจะถักเป็นแนวอย่างนี้ออกมาก่อน ถ้าเราจะจบโดยการถัก X นะ เราก็ไม่ต้องพันหัวเข็ม แทงเลยค่ะ แทงแล้วดึง แล้วบิดมือนิดนึง แล้วค่อยรวบ โซ่3โยง การถักตาข่ายก็คือการถักโซ่โยงโยงเสร็จแล้วยึดค่ะ ยึดแบบนี้ก็ได้ ถ้ายึดแบบนี้ เอามือกดไว้ ดึงออกมาเฉพาะ ตัวเส้นที่เราโยง แล้วเราก็ถักต่อ โยงยึดโยงยึดค่ะ แล้วเราก็ดูว่ามันจะจบด้วยการถัก X หรือการถักพอหนึ่งคอ ถ้าตรงช่วงตรงนี้มันสูงก็จบพอหนึ่งคอได้แต่ถ้ามันติดแบบนี้เลย เราก็จบด้วยการที่ถัก X แทงหัวเข็มนำก่อน ดึงห่วงออกมา แล้วเราก็รวบ คลิปนี้จะเป็นการถักตะข่ายแบบครึ่งของ หกเหลี่ยมนะคะ เป็นการถักมุมรอ เวลาเราถักตะข่ายเราจะเริ่มถักตรงไหนก่อนก็ได้นะคะของเสื้อ ตรงกลางก่อนก็ได้ตรงริมก่อนก็ได้ค่ะอันนี้แล้วแต่เรา อยากเห็นตะข่ายตรงไหนก่อนก็ถักตรงนั้นได้เลย ไม่มีอะไรกำหนดตายตัวค่ะ ตอนที่เก็บเศษก็ซ่อนไหมให้ดีนะคะอย่าลืมล็อก ตอนต่อไหม ต่อปมให้แน่นๆนะไม่งั้นอาจจะหลุด ให้มั่นใจว่าแน่นแล้วนะคะถึงจะตัด ถ้ามันยาวอย่างเงี้ยแล้วมันดิ้นมันจะทำให้เราถักยาก เราก็ปักเข็มหมุดลงไปค่ะ ให้มันสั้นๆแล้วตอนเราแทงนะถ้าเราแทงงานอย่างนี้ แล้วงานมันดิ้น เราก็เอาเข็มหมุดยึด เข็มหมุดจะช่วยได้นะคะ ทำให้เราถักได้ง่ายขึ้น ถ้างานตรงนี้มันอยู่นิ่งๆโซ่ไม่ยาวมาก เราจะถักได้ง่าย ถักแรงมือแน่นเกินไปก็ไม่ดีนะคะมันจะดึงลำบากหย่อนเกินไปก็ไม่ดีค่ะ มันจะดึงไม่ผ่านช่องโซ่ การถัก Irish Crochet ตะข่ายนะคะ แรงมือพอดีพอดี ถักโซ่ใช้ดันหัวเข็มยาวๆอย่างนี้ นี่ค่ะ ดูหัวเข็มนะคะมันจะโผล่ไปเกือบ2 เซนค่ะตวัดเข้ามา ป้อนไหมก็ป้อนคว่ำมือค่ะ ต้องลองฝึกดูถ้าแรงมือเราได้เราจะปรับได้ เราก็ถักตะข่ายตัวนี้นะ วนรอบคอไปเลย พอวนรอบคอแถวต่อไปแถวที่2เราก็ขึ้นเป็นลายตะข่าย ขึ้นเป็นแนวไว้เวลางานมาชนมันจะง่าย มือต้องหมุนได้นะคะ ถ้าเราไม่หมุนมือเราก็หมุนแบบ มีสองวิธีที่ทำให้ถักได้ แล้วก็ยึด โยงยึด แบบนี้ เรามาดูตรงแขนเสื้อนะคะ ที่ถัก ก็ใช้วิธีถักเดียวกันค่ะ ขึ้นด้วยโซ่สาม ทำตัวครึ่งของสามเหลี่ยมรอ เหมือนกัน ถ้าเราดูนะคะ ทั้งที่เราถัก ด้วยโซ่จำนวนเดียวกัน ถ้าเป็นไหมสีเข้มถัก ตาเราดูแบบนี้จะเหมือนกับตารางมันจะใหญ่ แต่ถ้าไหมสีอ่อนลง เห็นไหมคะ อันนี้เป็นส้มแดง จำนวนโซ่ที่ใช้โซ่สามเหมือนกันนะคะ แต่ตะข่ายมันดูเล็กลง อันนี้ส้มแดงนะคะ อันนี้สีแดง โซ่เท่ากันค่ะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นด้านหลังของงานนะคะ คลิปต่อไปเราจะถอดแม่แบบ ถ้าถอดแม่แบบเสร็จแล้วเนี่ย ตะข่ายทั้งหมดที่เราถักอยู่ตรงนี้ มันจะไปอยู่ด้านหลังของชิ้นงานค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เมื่อลงคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ชมคลิปก่อนใคร พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ